ราเมศเตือนโพสต์โซเชียลโจมตี บิดเบือนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ระวังละเมิดอำนาจศาล ราเมศเตือนระวังละเมิดอำนาจศาลหลังพบชาวโซเชียลบางส่วนโพสต์โจมตี บิดเบือนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรรคก้าวไกลลั่นทุกคนต้องน้อมรับคำตัดสินแนะแกนนำอธิบายมวลชนอย่าส่งเสริมให้ท้าย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายราเมศ รัตนเชวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีความเคลื่อนไหวหลังการอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีเกี่ยวกับการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งศาลมีคำวินิจฉัยเป็นการล้มล้างการปกครองนั้นโดยขอเรียกร้องให้หยุดการแสดงความคิดเห็นที่มีลักษณะเป็นการให้ร้ายโจมตีศาลรัฐธรรมนูญซึ่งพบว่าในสื่อสังคมออนไลน์มีการโพสต์ข้อความในลักษณะการปลุกปั่น ในลักษณะไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการกระทำ ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะนี่คือหลักการพื้นฐานในการเคารพกระบวนการยุติธรรม โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ระบุต่อไปว่าคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแน่นอนมีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจ มีทั้งคนชนะและคนที่แพ้คดีแต่ทุกคนต้องน้อมรับคำตัดสินของศาลไม่เช่นนั้นหลักการของบ้านเมืองเดินต่อไปไม่ได้พร้อมยกตัวอย่างงอถึงคดีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและชนะได้กลับเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็โห่ร้องชัยโยพออีกคดีพรรคก้าวไกลแพ้มีมวลชนโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์กลับด่าทอโจมตีศาลรัฐธรรมนูญอย่างเสียหายเพราะฉะนั้นแกนนำต้องอธิบายมวลชนให้เข้าใจอย่าส่งเสริมให้ท้าย คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยศาลไม่ได้เริ่มต้นตั้งต้นหรือนั่งปั้นแต่งข้อเท็จจริงแต่เกิดขึ้นจากการมีผู้มาร้องศาลพิจารณาตามข้อเท็จจริงอย่างละเอียดผู้ถูกร้องมีโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงนำพยานหลักฐานต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่การโดนโจมตีให้ร้ายย่อมไม่เป็นธรรมตะศาลรัฐธรรมนูญบ้านเมือง หากไม่ยอมรับกระบวนการก็จะมีแต่ความขัดแย้งไม่จบสิ้นการวิจารณ์คำวินิจฉัยสามารถทำได้แต่จะต้องกระทำโดยสุจริต และที่สำคัญต้องไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายเสียดสีโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนระวังหากวิจารณ์ในลักษณะละเมิดศาลเก็บ พรรคถูกดำเนินคดี